สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูตั๊กนะคะ คุณครูตั๊กจะนำงานศิลปะมาให้เด็กๆได้ทำกัน จากนิทานเรื่องพ่อแม่มือใหม่กับไข่5 ฟอง เด็กๆพร้อมจะไปทำกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. ใบงานค่ะ 2. กาว 3. เมจิก 4. สีไม้ค่ะ เรามาเริ่มระบายสีกันเลยนะคะ เด็กๆระบายสีตามจินตนาการของตัวเองนะคะ ของคุณครูเสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ มาที่ขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นรอยประไหมคะ เด็กๆพับตามรอยประ ระหว่างไข่นะคะ พับแบบนี้นะคะ ต่อไปมีรอยประอีกหนึ่งประนะคะ เด็กๆก็พับตามรอยประ ตรงนี้นะคะ รอยประที่3นะคะ พอได้พับตามรอยประ3รอยประแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาทากาวกันค่ะ เมื่อเด็กๆพับตามรอยแล้วนะคะ เราจะมาทากาวกัน ระหว่างไข่กับตัวลูกจระเข้นะคะ พลิกกลับด้านนะคะ แล้วทากาว ตรงช่องที่เป็นไข่นะคะ ทากาวให้ทั่วนะคะ แต่เด็กๆไม่ต้องทาให้มันเยิ้มมากนะ เราติดกันเลยนะคะ ระหว่างไข่กับจระเข้นะคะ เมื่อติดกาวแล้ว เด็กๆก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ พลิกไปเป็นจระเข้ กลับมาเป็นไข่แบบนี้นะคะ เด็กๆรอกาวแห้งนะคะ เมื่อกาวแห้งแล้ว เราจะมาตัดกันค่ะ อุปกรณ์ที่เรานำมาเสริมก็คือกรรไกรนะคะ เราตัดระหว่างไข่กับจระเข้นะคะ เด็กๆเห็นรอยดำๆนะคะ ตัดให้เป็นเส้นตรงตามรอยดำๆตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เปิดขึ้น เปิดลงแบบนี้นะคะ เด็กๆตัดได้เหมือนของคุณครูหรือยังเอ่ย ถ้าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นต่อไปเลยค่ะ ขั้นต่อไปนะคะเด็กๆ เห็นจระเข้ใส่กางเกงสีเหลืองไหมคะ เป็นพี่จระเข้ตัวที่หนึ่ง เราต้องเขียนเลขอะไรนะ เลขหนึ่งถูกต้องค่ะ เราเขียนเลขหนึ่งลงไปนะคะ เป็นพี่จระเข้ตัวที่หนึ่ง ต่อไปตัวที่สอง กางเกงสีเขียว เขียนเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เลขสองนะคะ พี่จระเข้ตัวที่สาม กางเกงสีม่วง เขียนเลขอะไรคะเด็กๆ เลขสามถูกต้องค่ะ ต่อไปพี่จระเข้ตัวที่สี่ เขียนเลขอะไรคะ เลขสี่ถูกต้องค่ะ ต่อไปน้องตัวสุดท้อง ใส่ชุดสีชมพู เด็กๆว่าเขียนเลขอะไรคะ ใช่ค่ะ เขียนเลข5นะคะ เราก็ได้ จระเข้ครบ5ตัวแล้ว แล้วเด็กๆอย่าลืมไปนับจระเข้นะคะ ว่าได้ครบ5ตัวหรือเปล่า วิธีการเล่นนะคะเด็กๆ ไข่1ฟอง พี่ก็จะฟักออกมาเป็นตัว แบบนี้นะคะ ปึ๊บ นี่ไง พี่ตัวที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ ไข่ฟองที่สอง พี่ก็จะฟักออกมา เป็นตัวที่สอง เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ ไข่ฟองที่สาม พี่ก็จะฟักออกมา เป็นตัวที่สาม ฟองที่สี่นะคะ ก็จะฟักออกมา เป็นตัวที่สี่ ต่อไปตัวสุดท้าย ฟองที่ห้านะคะ ก็จะฟักออกมา เป็นตัวที่ห้า ไข่ทั้ง5ฟองก็ฟักออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ คลิปหน้า เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ